สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ มาพามะพร้าวน้ำหอมกิน แดดฮ้อนพี่น้อง อยู่สวนมื้อนี้แดดฮ้อน ก็เลยอยากกินแนวหวานๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็ มาพาเลยเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งเลย เดี๋ยวจะพากินเนาะพี่น้องเนาะ มะพร้าวน้ำหอมสองหน่วยเลยมื้อนี้ พาเลย บ่ต้องลองนะ มีดที่เคยใส่ก็บ่เห็นพี่น้องหาบ่เห็น น่าจะพอดีกินอยู่ มีดก็บ่เข้า อืม น้ำสีหวานอยู่ อู้น้ำเต็มเลยพี่น้อง เนื้อกำลังอ่อนๆ เนื้อกำลังอ่อนๆพี่น้อง น้ำเต็มเลย เดี๋ยวกินให้เบิ่งเนาะ หวานบ่เดี๋ยวลองเบิ่งก่อน นี่พี่น้อง ข้าว ข้าวน้ำหอมพี่น้อง อืม คักคักคักหวานหวาน ว้า สุดใหญ่เด้ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ บรรยากาศร้อนๆกินน้ำเย็นๆเนาะหวานๆ น้ำลายขนาด อืม หมด มาถางหญ้าพี่น้อง ถางหญ้า บ่อนที่เครื่องตัดหญ้า ตัดบ่ได้เนาะ เราก็ ลกออกตามต้นไม้ที่ปลูก เอาเครื่องตัดเดี๋ยวโดน ต้นไม้ ก็เลยเอา ใส่ใส่มีดเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าพร้า เอาไปตัด เพราะว่า ถ้าใส่เครื่องมันเดี๋ยวตัดโดนต้นไม้ที่ปลูกไว้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลย ใช้มีดตัดเนาะ มะพร้าวก็หวานอยู่พี่น้อง ยังเป็นบ่หลาย คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้บ่าวบอย Channel นี่พี่น้อง สบายดี